ช่องตามลุงใหญ่ไปกินและช่องตามลุงใหญ่ไปดูวันนี้ลุงพามาที่ที่อีก ตลาดสี่มุมเมืองทุเรียนนะครับผมวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก พฤษภาคม หกเจ็ด ตลาดทุเรียนสี่มุมเมืองนะครับผมมีจัดงานทุเรียนเอ็กซ์โป สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม และถ้ามีโอกาสมานะครับจะรู้ว่ามันมีอะไรที่พิเศษมากมายนะครับผม ดูตามป้ายนี้เลยครับ ช่องตามลุงใหญ่ไปกินและช่องตามลุงใหญ่ไปดู โปรดสนับสนุนช่องและทีมงานของลุงเพียงแค่ช่วยชมโฆษณาให้จบนะครับผม ตลาดสี่มุมเมืองวันนี้วันที่ สิบ วันศุกร์พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด เรามาดูครับว่าทุเรียนข้างในนี้เยอะขนาดไหนนะครับผมถ้าพร้อมมาแล้วเราเข้าไปกันครับผม แต่ก่อนเข้าไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเบอร์ตกไซส์นะครับผม เขาบอกเท่าไหร่เบอร์นี้เท่าไหร่นะ ร้อยห้าสิบ
เบอร์นี้เท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบนี้ที่คืนนี้ค้างคืนหนึ่งหรือกี่คืน
กินวันนี้ได้
อ๋อเริ่มแล้วต้องเขาเอาเองนะวันนี้พรุ่งนี้มาเลินเอาปนกัน อันนี้ส่งเท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยห้าสิบค่ะ
อันนี้ก็ร้อยห้าสิบเหมือนกันอันนี้กี่ อีกกี่คืน
หนึ่งคืน
เอาคืนเดียวแสดงว่าปนๆเหมือนกับตรงเมื่อกี้นี้ นี่ร้อยห้าสิบนะครับผม สวย
อันนี้ลูกนี่หน้าตาอะไรอ่ะ
อันนี้กระดุม
อ่า
อันนี้กระดุม
กระดุมไม่ค่อยมี
กระดุมเท่าไหร่จ๊ะ
กระดุมร้อยห้าสิบจ้า
และอันเนี้ย
ร้อยห้าสิบลูกใหญ่ร้อยแปดสิบ
อันนี้คือ
ก้านยาว
ก้านอันนี้คือก้าน ร้อยห้าสิบ
ก้านยาวไม่สุก
ร้อยห้าสิบ อันนี้ร้อยห้าสิบนะครับ
เก้าหนึ่งสองจ้า
นี่ก็น่าซื้อนะ
ขโมยนี้เท่าไหร่จ๊ะ
ข้างบนร้อยหกสิบจ้า
กินได้เลยเอานี่กินได้เลยร้อยหกสิบ อันนี้นะครับร้อยห้าสิบ อยู่ข้างล่างนี่เท่าไหร่ครับโลหนึ่ง เท่าไหร่นะ อ๋ออันนี้ร้อยห้าสิบเนาะ ร้อยห้าสิบ นี่โลเท่าไหร่จ๊ะ อ๋อร้อยห้าสิบกินได้เลย อ๋อนี่กินได้ อันนี้กินได้เลยนะ
ใช้ได้ไหมเท่าไหร่เบอร์เนี้ย เท่าไหร่นะ กี่โลวะ กี่โลขาย
อันนี้เขาขายปีกบนโต๊ะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าอยู่บนโต๊ะ
อันนี้ก็เป็นหมอนปลาจีนอันนั้นหมอนอะไรไม่รู้
จริง จ้า
ปลาจีนร้อยแปด
โอ้ร้อยแล้วเมื่อไหร่สุก
ประมาณวันอาทิตย์หรือวันจันทร์ค่ะ
อีกสามวัน โอ้โหร้อยแปดสิบเหรอ
จ้าแล้วก็มีเบอร์รองนะคะ
เบอร์รองเท่าไหร่ อันนี้ของปลาจีนเหมือนกัน ร้อยหกสิบ หมอนปลาจีนนะครับผมอันนี้เบอร์สวยนะครับผมร้อยแปดสิบ วันจันทร์ศุกร์นะครับผม แต่ถ้าซื้อปีกร้อยเก้าสิบครับผมวันจันทร์ศุกร์
อันนี้อีกกี่วันสุก
อันนี้นะครับผมทองนวลจันทร์นะครับผมร้อยห้าสิบบาท ทองนวลจันทร์ร้อยห้าสิบครับ
ได้สองภู ภูใหญ่ๆนี่สองวัน
หลับไปเลยนะไหลไปเลยซื้อทีอย่างนี้เลยไม่งั้นไม่พอกิน
อ้าววันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสกินได้นะใครจะล้วงกินกินได้เลยเนี่ย
อันนี้ทุเรียนอะไรทำไมลูกขนาด
จ้ะ
นวลทองจันทร์
มันมันแตกคาต้นไหม
นี่แตกอยู่ที่นี่แล้วเนี่ย
ชิมได้ไหม
อันเนี่ย
ขอชิมนิดนะ
นี่ ที่แขวนอยู่นี่แม่ค้าเขาให้ชิมนะครับผม
ของหนูเอง
อร่อยไหม
ได้กี่ลูกแล้วก็อร่อย
อร่อยไหม
สี่ ห้าหกเจ็ด
อันนี้สาม
อันนี้เขาให้ชิมนะครับชิมฟรี
จ้าจ้าอันนี้หน่อยเร็ว ร้อยห้าสิบ
ถังขยะอยู่ไหนเอ่ย
ด้านหลังนู้นเลยค่ะ
เขียนเงินไว้เท่าไหร่ลูก เขียนราคาไว้เอาปากกาเขียนไว้
อันนี้ก็สองภูใหญ่ๆเลยนะจ๊ะลูกเนี้ย
อันนี้เท่าไหร่ร้อยห้าสิบกันเหรอ
จ้า
โลเท่าไหร่
เต็มเต็มเลยนี่ภูเบลเลอร์เบลล่า
ทำโลครึ่งคะ
ปูเป็นครึ่งโลเลยนะ
เจ๊อันนี้ก็ขายแป้งโง่แต่ว่ากินได้เลย
บ่งทุเรียนแล้ว
ที่ค่ะ สามโลครึ่ง
อันนี้ขาย สองภูใหญ่เท่ากับซื้อสองภูนั่นแหละโลร้อยห้าสิบ
ได้สอง
เดี๋ยวลองชั่งดูได้เท่าไหร่หนูลองชั่งดูได้
ร้อยแปดสิบ
อันนี้สามโลครึ่ง อันนี้สองลูกกรอบนอกนุ่มใน
อันนี้ใหญ่ไหนเนี่ย หนูสามโลครึ่งคูร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยยี่สิบห้าค่ะ อ๋องั้นไม่เอา เขาไปใจปากกันแล้ว
อันนี้หมดแล้ว
อ๋ออันนี้สองโลกว่าเองสองโลหก
อันนี้ระยอง
สองโลเจ็ดอันนี้เขาให้ชิมฟรีนะครับผมแม่ค้าร้านนี้ ร้านเจวัน นะครับผมที่ห้อยตรงเตงอยู่นี่ให้ชิมฟรี
สองลูกนะ
อันนี้เก้าสิบบาท
เล็กเก้าสิบ
อันนี้เก้าสิบเล็ก อ๋อทรงนี้แปดสิบ เจ๊นวลทองจันทร์แปดสิบบาท
นวลทองจันทร์
อันนี้นวลทองจันทร์ ก็ที่เมื่อกี้ซื้อ
ใช่อันนี้มันนวล
อันนี้ทรง อ๋ออีกสองคืนอีกสองคืนก็หาย หายไปอีกเกือบสิบโล
แต่อันนี้มีอันนี้สีจะสวย สีมันจะแดง
นี่
สีมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยตัวเนี้ย
อันนี้นวลทองจันทร์นะครับผม
ไม่แบ่งเลย
โลละแปดสิบ อันนี้ขายปีกร้อยห้าสิบนะครับ
แต่สูตรที่กว่านั้นนี่ไหนไม่มี มีแต่ถ้าสูว่าสูแล้วมันจะแข็งแข็งกว่า กี่ไหม
นี่ขายปีกร้อยห้าสิบนะครับผม
สุกแล้วหรือไม่สุก
ร้อยเจ็ดสิบ นี่หมอนทองร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ก้านยาวร้อยแปดสิบ อ๋อแถวบนนี่ร้อยแปดสิบลวด ร้อยแปดสิบ นี่ร้อยห้าสิบ
แต่นี่สุกเกิน
ร้อยห้าสิบเจ้านี้อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อยเคยมาซื้อ เยอะมากครับทุเรียน
มาเลี้ยงไอ้ไฟเต็มตัวไง
พวงมณีเท่าไหร่ครับ
โมมณีร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบ
มันเลี้ยงได้นะ
รัชนีนี่นะครับ
ชะนีร้อยเดียวค่ะ
ชนีไข่หรือไม่ไข่
ไข่ค่ะ ไข่แดงนะไม่ คะ โลละหกร้อยค่ะ
ร้อยยี่สิบครับผม แบ่งขายโลละร้อยห้าสิบนะครับ แบ่งขายโลละร้อยห้าสิบ เบอร์สวยนะครับร้อยห้าสิบ
ไอ้ร้อยสามห้ากับ
ร้อยสามห้าครับตกไซส์ร้อยสามห้าครับอันนี้
ร้อยสามห้า ร้อยสามห้า
ก็ซื้อได้นะน้อยเนาะ เราไม่ต้องขี้เกียจขี้เกียจไปเดินเลือก
ใหญ่ร้อยสามสิบครับ
ฮะ
ร้อยสามสิบครับ
เจ๊ อันนี้ร้อยสามสิบ แต่มันใหญ่นะเปลือกหนา
เปิดหนา
เปลือกหนา นี่ร้อยสามห้านะครับผมเอาไซส์นี้ ร้อยสามห้า
ร้อย
อันนี้ร้อยห้าสิบห้านะครับผมสวยรองเขาบอกว่าสวยรอง ร้อยห้าห้า อันนี้ห้าสิบเอ็ดโลนะครับผมโลละร้อยสามห้า ตลอดนี่มาตอนบ่ายนะครับผมคงวันที่สิบ เจ็ดพัน
ค่ะนี่สองร้อย
นี่เท่าไหร่อยากรู้ราคาน้อง
สวยตลาดวันนี้ร้อยหกห้าครับ
อ๋อฝั่งนี้เบอร์สวยใช่ไหม ร้อยหก
เรียบร้อยนะครับ
เจนี่ร้อยหกสิบห้า
ตอนนี้ก็จะสวยเลยครับภูจะสวยเลย
เท่ากันหมด
อันนี้สวยนะ
วันจันทร์เลยเหรอถาม
เจ๊เอากี่ลูก เจ๊เอากี่ลูก
ก็ไม่เป็นไรหรอกก็ซื้อไปแล้วไปแบ่งกัน
ว่าสองลูกพอ
เอาแค่สองลูกเหรอก็เอาเอาเข่งนี้แล้วกัน
วันลองกินดูว่ามันอร่อยไหมแค่นั้นสองลูก
เอาไปทั้งเข่งไหมหรือ
ครับผม หมอนปลาจีนนะครับผม ร้อยแปดสิบยกเข่งนะครับประมาณแปดสิบโล
ก็เอาพวกน้ำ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 
นะครับผมเอา นะครับผมอันนี้ โอเคเอามา อ่าลูกนี้มาถือถือไปปลายขั้วหน่อยนะ <coughs> จับไปปลายปิงหน่อย จับไปปลายปิงหน่อยนะครับ ขอฝากหน่อย แล้วถ้าพี่มาอีกจำไว้นะพี่จะมาถ่ายเรื่อยๆ
จำหน้าได้แล้ว
นะครับผม นี่นะครับผมมีทุเรียนปลาจีนนะครับผม โลละร้อยเก้าสิบบาทอีกสามวันศุกร์ อันนี้ครับทุเรียนปลาจีนนะครับผมร้อยเก้าสิบบาทอีกสองวันศุกร์นะครับผม สวยมาก
โคตรสวย
ใครอยากจะกินทุเรียนปลาจีนมาที่นี่นะครับผมชื่อร้านเจ๊วันนะศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สอง เก้า สอง ห้า สาม เก้า สอง ห้า ศูนย์นะครับผม ครับอันนี้เป็นทุเรียนปลาจีนนะครับผมโลละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทอ๋อเขาลดให้เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมซื้อห้าสิบโล นะครับผมเป็นทุเรียนปลาจีนที่คุณภาพดีอร่อยกินแล้วติดใจ นะครับผมอันนี้นะครับผมหมอนทองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสวยมาก
เราไปเอาคิงนะ
จ้าจ้าขอบคุณจ้า
อร่อยมากค่ะอร่อย
อร่อยมากอร่อยโฮเซก ร้อย วันนี้นะครับผมราคาค่อนข้างจะขึ้นนิดหน่อยแต่ก็โอเคว่าทุเรียนอร่อย อร่อยมาก นะครับผมหมอนทองยังอร่อยเลย ถ้าเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม